สวัสดีเช้าวันพฤหัสกันทุกคนนะครับ ปกติแล้วทุกๆวันพฤหัสบดีนะครับ เกมก็จะมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ประจำสัปดาห์นะครับ แต่ว่าพฤหัสนี้นะฮะไม่มีการปิดปรับปรุงครับ จะปิดอีกทีนึงนะฮะก็ปิดวันที่ สิบสอง นี้นะฮะ สิบสอง ตุลาคมก็คือวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับผมปิดยาวๆ สามสี่ วันเลยนะครับ เพื่ออัปเดต PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เข้าเกมมานะฮะอย่าลืมรับของฟรีด้วยครับผมก็คือเป็นตำนานฟรีหนึ่งคนนะฮะ เดี๋ยวเข้ามาดูกันเลยนะครับอันนี้คือแบบได้ฟรีแน่ๆนะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะหนึ่งคนนะครับขึ้นอยู่กับว่าท่านผู้ชมจะเปิดได้ใครเนี่ยฮะตามภาพนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเข้ามาแล้วไม่ได้รับนะแสดงว่าท่านผู้ชมยังไม่ได้ผูก ไอ ดี โคนามินะครับผมกิจกรรมนี้เขาแจกสำหรับคนที่ผูก ไอ ดี โคนามิเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่เอ่อเคยผูกไว้อยู่แล้วหรือว่าคนเพิ่งผูกก็ตามนะครับใครยังไม่ได้ผูกหรือว่าไม่เข้าใจการผูกนะฮะสามารถกดรูปตัว ไอ ด้านขวามือบนนะฮะผมเคยทำคลิปสอนการผูก ไอ ดี ไว้แบบละเอียดเลยนะเข้าไปดูได้เลยสำหรับคนที่ไม่ผูกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ผูกแล้วเข้าเกมมาก็จะได้รับของฟรีแบบนี้เนี่ยฮะเดี๋ยวมาช่วยกันลุ้นนะฮะว่าผมจะได้ตัวที่ต้องการหรือเปล่าครับ มีทั้งหมดสิบห้าคนเนี่ยฮะตามภาพนี้เลยนะครับท่านผู้ชมอยากได้ใครก็เล็งกันไว้ครับผมมีโอกาสเปิดได้แค่คนละหนึ่งครั้งนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดยาวๆรัวๆครับ ไอ ดี แรกครับไปลุย จะได้ใครเอ่ย ก็ขอให้ได้ตัวที่ยังไม่มีใน ไอ ดี นั้นๆละกันนะครับ มาลุ้นกันนะฮะผมก็จำไม่ค่อยได้เพราะว่า ไอ ดี ไหนมีใครบ้างแล้วนะ <laughs> มาดูว่าจะมีสัญลักษณ์ขึ้น ซ้ำหรือเปล่านะครับพาเวลเนตเวดครับคนแรก เออถ้าแบบนี้ครับซ้ำเนี่ยถ้าไม่มีจุดสีฟ้าหน้าชื่อนักเตะนะครับแสดงว่าซ้ำครับ มา ไอ ดี ที่สองครับ นี่รับเลย จัดเข้าไป นานๆจะแบบแจกฟรีๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะ ไอ ดี ที่สอง คือถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะ มาราโดน่านะครับยังไม่ได้ออกมาในแบบที่เราใช้เหรียญ จี พี เปิดก่อนหน้านี้นะถ้าเกิดผมจำผิดท่านผู้ชมทักผมด้วยนะมาราโดน่ากับซิโก้เนี่ยดูเหมือนว่านี่เป็น เอ่อเพิ่งจะมาให้เปิดนะเป็นการเปิดฟรีนะครับก่อนหน้านี้ไม่มีมาราโดน่าเลยนะที่เป็นเอ่อใช้เหรียญ จี พี เปิดกันนะที่เราทุ่มเหรียญ จี พี เปิดกันนะครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายก็คงเป็นมาราโดน่าครับกับซิโก้ถ้าเกิดใครยังไม่มีนะ มา ไอ ดี ที่สอง เป้าหมายคือมาราโดน่าแต่ผมยังไม่ได้เช็ค ไอ ดี ตัวเองเลยว่ามีมาราโดน่าหรือยังนะฮะ อ้าวเป็นซิโก้ครับโอ้โหได้ซิโก้แต่ ไอ ดี นี้ผมมีแล้วซ้ำอีกแล้วฮะเนี่ย นี่แหละครับบางคนก็มีครบแล้ว เดี๋ยวมาดู ไอ ดี ที่สามครับ ผมก็ขอภาวนาแค่ อย่าได้ตัวที่มีแล้วแค่นั้นเองครับไม่ขออะไรมาก <laughs> แต่ถ้าเกิด ไอ ดี ไหนยังไม่มีมาราโดน่าก็อยากได้มาราโดน่านะมาราโดน่ากับซิโก้นะฮะเพราะว่าเป็นตำนานที่มีค่าพลังสูงนะครับตันหนึ่งร้อยเลยทีเดียวนะครับเมื่อทำเลเวลตันนะสำหรับมาราโดน่านะเออ ไอ ดี นี้ไม่มีมาราโดน่าครับแต่ว่ามีซิโก้แล้วมามาลุ้นมาราโดน่ากันครับ ค่าพลังสูงๆก็แบบคงไม่ได้มาง่ายๆเนาะนี่ต้องเป็นมาราโดน่านะ ไอ ดี นี้ยังไม่มีครับแต่ซิโก้มีแล้ว จัดไป ไอ ดี ที่เท่าไหร่เนี่ยสามป่ะ มา เท้าซ้ายดิ เท้าขวาก็แป๊กไปฮะ แต่ขอเป็นตัวอื่นก็ได้แต่อย่าซ้ำไงบาวเออร์ครับปูบาวเออร์ ฟรานซ์เบคเกนบาวเออร์ มีหรือยังเออเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเป็นจุดสีน้ำเงินหน้าชื่อแบบนี้แสดงว่าผมยังไม่มีนะ ไอ ดี เรายังไม่มีนะครับแสดงว่าไม่ซ้ำครับอ่ะเยี่ยม ต่อไป ไอ ดี ที่สี่ครับ ไอ ดี ที่สี่ช่วงนี้เป็นช่วงตุนนักเตะตำนานนะ มาเดี๋ยวไม่แน่ BCL ซีซั่นต่อๆไปเราจะทำซีซั่น full ตำนาน Legend นะครับผมไม่เอา Iconic นะเพื่อจะได้แบบดูสมดุลแล้วก็ดูน่าเล่นนะครับผมมา ไอ ดี นี้จะได้ใครครับ ไอ ดี ที่สี่ ขอแค่อย่าซ้ำอ่ะ สิบห้าคนนี้ผมชอบหมดแหละขอแค่อย่าซ้ำอ่ะ มาเท้าซ้ายครับแต่ว่ารองเท้าแดงแล้วก็ทรงผมไม่ใช่ฮะไม่ใช่มาราโดน่า ถ้าไม่ใช่มาราโดน่าเท้าซ้ายก็เป็นฟันเดอร์ฟาสครับ ราฟาเอลฟันเดอร์ฟาสไม่แน่ใจว่า ไอ ดี นี้ผมมีหรือยัง เออยังไม่มีครับนี่ ขอแค่เป็นนักเตะที่ยังไม่มีใน ไอ ดี นั้นๆก็พอครับสำหรับผมนะ ต่อไป ลุยต่อ ไอ ดี ที่ห้า รู้สึก ไอ ดี นี้ผมจะมีตำนานเยอะนะ แต่ว่าเข้าใจว่าน่าจะ ยังไม่หมดทุกตัวในเกมนะ แต่เป็น ไอ ดี ที่มีตำนานเยอะเพราะว่าผมเน้นตำนานสำหรับ ไอ ดี นี้นะเดี๋ยวขอเช็คก่อน เนี่ย มีตำนานค่อนข้างเยอะนะแต่ว่ามาราโดน่าเอามีแล้วด้วยมาราโดน่า เนี่ยตันร้อยนะครับ ซิโก้ก็มีแล้วโอ้โหมีแล้วเยอะว่ะกลัวซ้ำมาเนี่ย กลัวซ้ำอ่ะ ไอ ดี นี้เพราะว่ามีตำนานเยอะมากนะแต่ว่าถ้าจำไม่ผิดคือเหมือนจะยังไม่ครบทุกตัวในเกมนะสำหรับ Legend Player กาสีเหลืองใน ไอ ดี นี้นะโอ้โหโอกาสที่จะได้ตัวไม่ซ้ำเนี่ยมีน้อยมากนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้ ไป ถ้าได้ไม่ซ้ำเนี่ยจะดีมากจะฟุกมากอะแต่จำไม่ได้ว่าขาดใครบ้างนะ มันเยอะมาก <laughs> ไอ ดี เยอะนะ มา เฮ้ยเท้าขวา สตั๊ดแดงเอ้ยเอ้ยเอ้ย เจ้าชายหมาป่าฟรานเซสโกตัตติ มีหรือยังอะจำไม่ได้ประเด็นคือจำไม่ได้ เฮ้ยยังไม่มีว่ะ เยี่ยมไม่ซ้ำครับแหมผมก็คิดว่า ไอ ดี นี้น่าจะซ้ำเพราะว่ามีเกือบครบแล้วนะเฮ้ยตอตติยังไม่มีเหรอ ไอ ดี นี้ เยี่ยมเลยครับ สุดยอด ต่อไป ไอ ดี ที่หกครับ เราจะเปิดกันประมาณสิบ ไอ ดี นะ <laughs> ไอ ดี ที่หกครับ ขอแค่อย่าซ้ำพอ ช่วงนี้เป็นช่วงตุนนะ ช่วงตุนนะครับ มา จำไม่ได้แล้วว่า ไอ ดี นี้มีใครบ้างแล้วนะ แต่ว่าขอเปิดไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเช็คตรงหน้าชื่อนักเตะว่ามีจุดสีฟ้าหรือเปล่าครับ ขอให้เป็นค่าพลังสูงๆเอ้ย เท้าขวาผิวสี มันก็มีโซแคมเบลเนาะ ถ้าหัวทรงผมแบบนี้โซแคมเบลครับ บิ๊กโซ ผิวสีก็มีแพทริกไคเวิร์ดด้วยนะ อ่า ยังไม่ซ้ำครับ เยี่ยม ไม่ซ้ำครับแคมเบล ไอ ดี นี้ ต่อไป ไอ ดี ที่เจ็ดครับ ไอ ดี ที่เจ็ด แม่มีความสุขเหลือเกินเปิดของฟรีเนี่ย ไม่ต้องลงทุนอะไรมากครับ เพราะว่าผมผูก ไอ ดี ไว้หมดทุก ไอ ดี แล้วนะ ใครยังไม่ผูกไปผูกก่อนนะครับ ถึงจะได้ของฟรีแบบนี้นะฮะ เป็นประโยชน์ต่อเราด้วยนะครับ ผมสามารถย้าย ไอ ดี ไป iOS Android ได้ตลอดเวลานะครับ แต่ว่าเดือนนึงเนี่ยสลับ ไอ ดี ได้สิบครั้งนะครับ ผมอย่าลืมนะสำหรับมือใหม่นะครับ ไอ ดี ที่เท่าไหร่นะ เจ็ดครับ ใครเอ่ยผิวสีอีกแล้ว เฮ้ย รองเท้าสตั๊ดเดิมครับ โซแคมเบลอีกแล้ว แต่ผมจำไม่ได้ว่า ไอ ดี นี้มีหรือยัง เหมือนจะคุ้นๆว่า เออ ยังไม่มี เออ เออ โอเค ถ้าไม่ซ้ำเนี่ยเป็นได้ครับ เป็นโอเค ต่อไปครับ ไอ ดี ที่แปดครับ ใกล้หมดแล้ว ไอ ดี ที่แปด ยังไม่ได้มาราโดน่าเลยนะ เออ ยังไม่ได้มาราโดน่าเลยนะ ได้ซิโก้ไปเลย มาราโดน่ายังไม่ได้เลยฮะ อืม มา ขอให้ได้ตัวที่ค่าพลังสูงๆ เพราะว่าค่าพลังสูงๆเนี่ย มันจะไม่ค่อยออกมาในรูปแบบของ Box Door ให้เราได้เปิดกันง่ายๆไง อย่างเช่นมาราโดน่าอย่างที่ผมบอกไปนะ มา ไอ ดี ที่เท่าไหร่นะ เจ็ด เออ เจ็ดไหมวะ เจ็ดดิ เอ้ย อย่าบอกนะโซคัมเบลอีกแล้วอ่ะ เอ้ย ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ แคมเบลจะท้วมกว่านี้ แล้วก็ทรงผมไม่ใช่ แพทริกไคเวิร์ดครับ แพทริกไคเวิร์ด บิดาของจัสตินไคเวิร์ด เอ้ย มีแล้วอ่ะ ไอ ดี นี้มีแล้วครับ ซ้ำ ต่อไป ไอ ดี ที่เท่าไหร่นะ ไอ ดี ที่แปดครับ ใช่ไหม แปดหรือเก้าวะ แปดดิ แปด เออ ถูกแล้ว เดี๋ยวขอเช็คก่อน ไอ ดี นี้มีหรือยัง มีใครบ้าง มีใครบ้าง อึบอึบโอเว่น เดี๋ยวนะ อืม ก็ ไม่ค่อยมีนักเตะในแพ็คนี้นะ มาราโดน่าก็ยังไม่มีซิโก้ก็ยังไม่มีถ้าได้มาราโดน่าจะดีมาก นะเพราะว่าหายากนะครับหายากนะมีแล้วได้เล่นยาวๆอ่ะมาราโดน่าตันร้อยแบบเนี้ย มา ไอ ดี ที่แปดเนาะ ฮึบ ชึบโอ้โหปีเตอร์เช็คครับผู้รักษาประตู แต่ก็ซ้ำหรือเปล่าเมื่อกี้เห็นแวบๆว่าไม่มีนะยังไม่มีนะฮะ เออยัง มียังไม่มีโอเคไม่ซ้ำเป็นใช้ได้ครับ ไอ ดี ที่แปดผ่านไป มาถึง ไอ ดี ที่เก้าครับยังไม่จบฮะ ไอ ดี ที่เก้า ไอ ดี ที่เก้าเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับ ว่ามีซ้ำแค่ไหนเนี่ยนักเตะผมจะหมดทีมแล้วผมขายไปเยอะเลย ไม่สิถ้าดูจากนักเตะนี่เป็น ไอ ดี สุดท้าย ไอ ดี ที่สิบนะครับผมนับผิดนะแต่จริงๆเราเปิดกันสิบ ไอ ดี นะ นี่ ไอ ดี ที่สิบนะครับ แล้วไม่มีมาราโดน่าครับแต่มีซิโก้แล้วเพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราก็คือมาราโดน่าผมยังไม่ได้มาราโดน่าเลยนะผ่านไปเก้า ไอ ดี เนี่ยมาราโดน่าจงมาครับเสือเตี้ย มาให้หน่อยเพราะว่า ไอ ดี นี้ก็ยังไม่มีด้วยนะครับเราก็ยังเปิดไม่ได้ด้วย เสือเตี้ย มาดิ หัตถ์พระเจ้าจงสถิตแก่ท่านเท้าซ้ายเฮ้ย ใช่ดิรูปร่างแบบนี้ ใช่ <laughs> เฮ้ยสั่งได้ดังใจครับท่านผู้ชม <laughs> อยากได้ก็ได้ครับ แล้วเป็นตัวที่ยังไม่มีแล้วเป็นตัวที่ค่าพลังสูงสุดด้วยครับแล้วเป็นตัวที่หายากด้วยนะโอ้โหทิ้งทวนครับสุดยอดขอบคุณโคนามิครับของฟรีๆของดีๆแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมโอเค อ่ะใครได้ตามตัวที่ต้องการหรือเปล่านะครับได้ซ้ำหรือเปล่ามีกันหรือยังนะครับผมคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับผมสำหรับผมมีความสุขมากสำหรับคลิปนี้ได้ของฟรีแล้วก็ได้ตัวที่ต้องการด้วยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ